กราบ กราบ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สะภะคะวะโต บุพภาคณมะระหังสัมมาสัมพุทโธภะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต ตัสสะภะคะวะโต ขณะนี้คดีความอยู่ในความรับผิดชอบของอัยการแล้ว คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายจึงขออ้อนวอนให้ทุกฝ่ายอยู่ในความสงบรอการพิจารณาสั่งคดีของอัยการไม่ควรออกมาแทรกแซงกระบวนการทำงานของอัยการไม่ดำเนินการแบบขี่ช้างจับตั๊กแตนยั่วยุให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง DSI ดำเนินคดีนี้มาเนี่ยมันถูกต้องไหมฮะเนี่ย ท่านจะมาวันไหนเนี่ยคงไม่ใช่สาระสำคัญ ไม่เข้าตามตรอกไม่ออกตามประตู มือที่สามแน่เลยครับ เรื่องการเสียเลือดเสียเนื้อเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่า ถ้าไม่เกิดการยุยง หรือปลุกปั่น จากบุคคลที่สาม คณะศิษยานุศิษย์ทุกคน อยากรักษาลมหายใจไว้สร้างบารมีครับ ยืนยันเสมอว่าหากมีอาวุธหากมีการกระทำความรุนแรง ไม่ใช่ลูกศิษย์วัดพระธรรมกายทำจะให้เข้าหรือไม่ให้เป็นเรื่องของทางวัด นี่คือบันทึกข้อตกลง จากที่ประชุม คณะกรรมการประสานงานเพื่อ ประโยชน์ในการดำเนินคดีพิเศษท่าน อนุมัติหมายจับ ทำไมขยันจะมาจังเลยครับ รถหุ้มเกราะพร้อมออกปฏิบัติการด้วยครับ